ครับผมก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องช่างติ๊กโมเดลนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้ช่างติ๊กมีรถดัมอยู่กี่คันนะครับ รถดัมรถแมคโครแล้วก็รถ เทรลเลอร์นะครับ รถไถนะครับ มาดูกันว่าตอนนี้มีกี่คันนะครับ และคันไหนเป็นคันแรกนะครับ ไล่ไปจนถึงคันสุดท้ายของช่างติ๊กเลยนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับ ถ้าเป็นคันแรกเลยก็นี่จะเป็นคันนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เจ้าเขียวนะครับ เจ้าเขียวใบตองนะครับ นี่ครับ เป็นคันแรกของผมเลยนะครับ เป็นคันแรกครับ ที่ผมถ่ายลง YouTube นะครับนี่ครับ เป็นคันนี้เลยครับ คันเขียวเนี่ยในตำนานนะครับเจ้าเดก้านะครับ ส่วนคันที่สองก็จะเป็นคันนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นเทรลเลอร์นะครับ จะเป็นเทรลเลอร์ เจ้าเมกานะครับ คันที่สามก็เป็นคันนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นรถแมคโครนะครับ นี่นะครับคันนี้นะครับคันเล็กนะครับ นี่ครับเป็นคันที่สามนะครับคันนี้ และคันที่สี่นี่ครับ เป็น วิกเตอร์นะครับเจ้าวิกเตอร์นะครับ นี่ครับคันที่สี่ของผมครับ คันนี้นะครับ คันที่ห้าก็ น่าจะเป็นรถไถนี่นะครับ นี่ฮะ ส่วนคันที่6นั้นจะเป็น น่าจะเป็นคันนี้นะครับเจ้านายักษ์นี่ครับ นี่ครับคันที่6นายักษ์ ไม่น่าใช่ ผมลืมครับน่าจะเป็น จิก้าก่อนนะครับ จิก้าน่าจะเป็นคันที่6นะครับ คันนี้น่าจะเป็นคันที่7ครับคันนี้ นายักษ์เป็นคันที่7ครับ แล้วก็มีเจ้านี่ครับฟูโซครับ ฟูโซน่าจะเป็นคันที่8ครับ แล้วก็น้องเล็กล่าสุดน่าจะเป็นนี่ครับเจ้าร็อกกี้นะครับ คันสุดท้ายที่เป็น6ล้อดำนะครับ จากนั้นมันก็เป็นรถนี่ครับรถพ่วงนะครับนี่ครับ นี่ครับเจ้าพระเอกเมืองศรีครับ เจ้าพระเอกเมืองศรี ส่วนตัวสาลีลากนี้ก็ไม่ได้นับนะตัวนี้ แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นนี่ครับ คันใหญ่นี่ครับ จะเป็นคันใหญ่ เจ้าน้องใหม่ครับคันใหญ่ของเรานะครับนี่ครับ ถัดมาก็จะเป็นนี่นะครับ โรเบตนะครับ โรเบตหัวลากของเราครับ สภาพแต่ละคันครับ รถใช้งาน หน้าฝนครับรถใช้เล่นหน้าฝนก็ประมาณนี้นะครับเปื้อนๆหน่อยครับเลย โรเบตเสร็จก็เป็น คันนี้ครับนี่ครับรถน้ำมันครับนี่ และสุดท้ายน้องเล็กสุดก็นี่ครับมีรถไถนาครับรถไถนาเดินตามนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะจอดเดี๋ยวให้เขาเรียงกันเป็นลำดับนะครับเดี๋ยวผมจะตอบคลิปแป๊บนึงนะครับ ครับตอนนี้ก็จัดเรียงไว้ตามลำดับแล้วนะครับ พอดีเมื่อกี้ผมจำไม่ได้นะครับที่จริงรถไถเขาเป็นที่2นะครับ นี่ครับไปเรียงตอนนี้เลยครับ พอดีคนเล่นเขาจำได้ครับเขามาเรียงให้ครับ คันแรกก็จะเป็นคันนี้ครับ นี่ครับ เจ้าเขียวครับ เจ้าเขียวใบตองแล้วก็มีรถไถแล้วก็เทรลเลอร์นะครับ แล้วก็มีรถแมคโครครับคันเล็ก ถัดมาก็จะเป็นเจ้าวิกเตอร์นะครับ แล้วก็จิก้า แล้วก็เจ้าฟูโซนะครับ เรียงมาก็น่ายักษ์แล้วก็จะเป็นร็อกกี้นะครับ ถัดมาอีกก็จะเป็นนี่ครับเจ้าสิงห์ไฮเทคครับพระเอกบางสีครับ รถพ่วงครับ แล้วก็รถแมคโคร แล้วก็โรเบตแล้วก็รถน้ำมันครับ แล้วก็รถไถนี่ครับประมาณนี้ครับ ผมก็จำไม่ได้บ้างอะไรบ้าง นี่ครับเป็นลำดับที่ถูกต้องเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพแต่ละคันกันครับ ดูครับ สภาพ คันแรกนะครับคันนี้สียังไม่ซีดเท่าไหร่นะครับ นี่ครับคันแรกของทีมงานครับ ก็วันนั้นก็เอาไปแต่งล้อให้เข้ามาก็ประมาณนี้ครับ รถไถก็นะครับ ยังคงความเดิมๆอยู่ครับ เทรลเลอร์ครับก็ไม่ค่อยได้ใช้งานครับ ส่วนแมคโครคันนี้ก็มีหลวมบ้างนะครับ ตามสภาพนะครับ หลวมมากเลยนะครับ นี่นะครับ โยกไปนี้ได้นะครับ boom arm รวมมาแล้วครับคันแรกของเราวิกเตอร์ครับวันนั้นก็เพิ่งมาทำมาใหม่ครับ โอ้โหสภาพยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยครับ บังฝุ่นครับ เปื้อนแต่ดินครับ จิก้าก็เดี๋ยวจะไปจัดทรงแต่งล้อให้นะครับจิก้า ฟูโซ่ครับ สภาพมอมแมมครับ นายักษ์ครับ เหมือนกันทุกคันครับรถเปื้อน ร็อกกี้ครับ คันนี้คนเล่นครับหวงมากครับคันนี้ร็อกกี้ เดี๋ยวจะมีพ่วง ตามสภาพเลยครับ ฝุ่น ก็มี FC หลายคนครับอยากเห็นว่าตอนนี้มีกี่คันครับ ก็ถ่ายให้ FC ดูกันนะครับ รวมกันแล้วก็ กี่คันนะครับเดี๋ยวผมนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14มี14คันครับผม ก็รอเจ้าเซมิดำอีกครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันว่าผมจะทำเป็นรุ่นไหนนะครับ ดำหัวลากครับเซมิดำ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ FC อยากเห็นนะครับว่ารวมหมดแล้วมันมีกี่คันครับ หลายคนก็ถามมาว่าเป็นพัสดุหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเป็นกระดาษแข็งนะครับ กระดาษแข็ง ขนาด A4 นะครับ ความหนา2 มิลนะครับ นี่ครับ ก็สิ้นปีนี้เขาก็ครบรอบถ้าปีใหม่ ขึ้นปี65ก็จะได้ปีหนึ่งพอดีนะครับ ก็เล่นไปด้วย ซ่อมไปด้วยครับดูแลเขาไปด้วย ตามสภาพครับ ฟูโซ่ก็กระจกไปมาแล้ว นี่ฮะ กระจก เดี๋ยวจะเอาไปจัดทรงใหม่ครับสองคันนี้ครับนี่ครับจิก้าครับฟูโซ่ครับ เดี๋ยวเอาไปจัดรอให้ใหม่ครับ สีมีดำก็น่าจะประมาณช่วงปลายเดือนแล้วครับหรือไม่ก็ต้นเดือนหน้านะครับอาจจะได้ดูกัน ว่าผมทำไปด้วยครับทำงานไปด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับยังไงก็ขอบคุณ FC ทุกคนครับที่ติดตามให้กำลังใจให้ติ๊กมาตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ